สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 7 พฤษภาคมนะครับพบกับผมแอดมินเม้งจากช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและนะครับแฟนบอลพันธุ์แท้นะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเราไปรับชมสรุปข่าวลิเวอร์พูลเช้านี้กันเลยนะครับ เราเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะฮะเจอร์เมนเดโฟเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลมีนักเตะพรสวรรค์สูงเทคนิคดีเยี่ยมคนหนึ่งอยู่ภายในทีม หลังจากที่ลิเวอร์พูลของเรานะครับเฉือนชนะท็อตแนมสเปอร์ไป 4-2 ส่งผลให้แฟนบอลหงแดงเนี่ยกลับมามีรอยยิ้มอีกครั้งแม้ช่วงที่ผ่านมาจะไม่ค่อยดีนักแต่เป้าหมายหลักก็คือ ต้องการส่งเจเก้นคล็อป ออกจากทีมด้วยผลงานที่สวยงามนะครับเหลืออีก2เกมที่เหลืออยู่ ก็กลับมาสู่ฟอร์มการเล่นในการบุกถล่มคู่แข่งเหมือนเดิมแล้วหลังจากชนะสเปอร์ไป 4-2 นะครับ ซึ่งพวกเขาก็แสดงเห็นแล้วว่าในเกมที่แอนฟิลด์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเมื่อโมซาลาห์แอนดี้โรเบอร์สันโคดี้ กักโปและฮาวิเอเลียตต่างก็สร้างความสนุกสนานให้กับแฟนบอลเจ้าบ้าน โดยเฉพาะประตูสุดสวยจากลูกยิงไกลนะฮะนอกกรอบเขตโทษของ ฮาวิเอเลียตดาวรุ่งในวัย 21 ปีสวยงามจริงๆนะครับยดย้อยชม้อยเรียกพี่ ดาวรุ่งรายนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่อายุน้อยที่สุดของสโมสรนะครับและเคยสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกมาแล้ว เด็กหนุ่มจากฟูลแลมนะครับที่ใฝ่ฝันอยากเล่นในระดับสูงสุดและเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลตัวยงกำลังพิสูจน์ให้เห็นว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงดึงตัวเขามายังถิ่นเมอร์ซีไซด์นะครับ โดยล่าสุดนะครับเจอร์เมนเดโฟอดีตตำนานกองหลังของลิเวอร์พูลก็กล่าวกับพรีเมียร์ลีกโปรดักชั่นว่าเอเลียตเป็นนักเตะพรสวรรค์มีเทคนิคที่ดีเยี่ยมและยังคงพยายามพัฒนาฝีเท้าอยู่เสมอ เดโฟยังกล่าวอีกว่าเขาอยากเห็นดาวรุ่งรายนี้ยิงประตูได้มากกว่านี้เพราะตอนนี้นะครับแม้ว่าจะยิงได้แต่ยังไม่มากพอนั่นคือสิ่งที่เป็นความฝันขึ้นมาเลยแหละครับเดโฟกล่าวถึงการที่เอเลียตยิงประตูต่อหน้าสาวก The Kop เมื่อคุณเห็นนักเตะอายุน้อยและคุณเข้ามาสู่ทีมคุณรู้สึกเหมือนอยู่ในการทดสอบเสมอแม้กระทั่งในระหว่างการฝึกซ้อมคุณก็อยากจะโชว์ฟอร์มเพื่อให้เพื่อนร่วมทีมของคุณเฝ้าดูและประทับใจคุณอยากสร้างความประทับใจกับผู้จัดการทีมในทุกเกม สำหรับประตูแบบนั้นผมเชื่อว่าเขาสามารถยิงได้มันอีกมากมายเทคนิคการเล่นของเขายอดเยี่ยมมากในวัย 21 ปีอนาคตอยู่ที่เท้าของเขาแล้ว มันจะเป็นเรื่องที่ดีถ้าเขาสามารถรักษาฟอร์มนี้ต่อไปและไม่ว่าจะเป็นใครมาเป็นผู้จัดการทีมคนต่อไปเขาจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมในฤดูกาลหน้า โดยโอกาสติดทีมชาติอังกฤษของฮาร์วีย์ เอเลียตนะครับไปในศึกฟุตบอลยูโร 2024 ที่จะถึงนี้กาเรต เซาเกตกุนซือทีมชาติอังกฤษคงมีงานหนักในการตัดสินใจเลือกนักเตะโดยเฉพาะในตำแหน่งกองกลางที่มีดาวรุ่งมากมายไม่ว่าจะเป็นดิแคนไรท์หรือจูดเบลลิงแฮมซึ่งสองคนนี้ติดแน่ๆแม้อาจจะเร็วเกินไปที่จะพูดว่าเอเลียตจะได้ติดทีมชาติอังกฤษณตอนนี้เพราะโอกาสในการเล่นพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะครับเขายังไม่ใช่เดอะแบกหรือว่ายังไม่ใช่ตัวจริงแต่ว่า เขาก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้กับการให้โอกาสของเจอร์เก้นคล็อป และมันอาจจะส่งผลกระทบเล็กน้อยนะครับถ้าหากเจอร์เก้นคล็อปไม่อยู่กับทีมแล้วแต่ว่าคนที่จะมาสานงานต่อแน่นอนฮาร์วีย์ เอเลียตจะเป็น ตัว ทีเด็ดให้กับลิเวอร์พูลต่อไปอย่างแน่ๆแต่เชื่อได้ว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับก่อนฟุตบอลโลก 2021 ฮาร์วีย์ เอเลียตจะต้องเป็นหนึ่งในนักเตะที่ติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่แน่นอนเพราะมันเป็นเพียงแค่เรื่องของเวลาเท่านั้นแล้วครับ ที่เขาจะได้ลงเล่นในนามทีมชาติอังกฤษเป็นครั้งแรกนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ ฮาร์วีย์ เอเลียตเนี่ยโอ้โห สุดยอดนะครับคือต้องบอกท่านผู้ชมเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยในวัย 21 ปีกำลัง สุกงอมกันเลยทีเดียวนะครับก็ เป็นกำลังใจให้แล้วก็ ติดตามตลอดไปนะจ๊ะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะฮะ คริสตันวิเคราะห์ดาร์วิน นูเญซอาจไม่พอใจลิเวอร์พูลโดยพฤติกรรมบ่งบอกถึงสัญญาณเตือน ชัยชนะของลิเวอร์พูลเหนือท็อตแนมสเปอร์นะครับ 4-2 ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ก็ถูกบดบังด้วยเหตุการณ์ที่หลายคนเชื่อว่าอาจจะเป็นสัญญาณเตือนในการอำลาทีมของดาร์วิน นูเญซนักเตะคนสำคัญ ฟุตเทจใหม่ที่ปรากฏในวันนี้เปิดเผยให้เห็นว่าดาร์วิน นูเญซเดินตรงเข้าอุโมงค์ในทันทีหลังจบเกม โดยเขาปฏิเสธที่จะขอบคุณแฟนบอลต่อหน้าแฟนเจ้าบ้านที่แอนฟิลด์เหมือนกับร่วมทีมคนอื่นๆประกอบกับการกระทำต่อมาของเขาที่ลบโพสต์ทั้งหมดในอินสตาแกรมที่เกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูล ก็เป็นการจุดประกายด้วยและการคาดเดาต่างๆนานาเกี่ยวกับอนาคตของสโมสรนะครับ โดยหลังจบเกมนะครับ ดาร์วิน นูเญซไม่ได้ขอบคุณแฟนนะฮะเดินเข้าอุโมงค์เลยนะครับจากแหล่งข่าวออกมาหลังจากนั้นก็ไปลบรูปภาพที่เกี่ยวกับลิเวอร์พูลนะครับโอ้โหนี่มันชัดมากโดยคริสตันนะครับอดีตศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมของดาร์วิน นูเญซอย่างรุนแรงสตันกล่าวว่าถ้าใครทำแบบนั้นเราก็คิดว่าเขาต้องการย้ายออกจากทีมไปแน่หรือกำลังที่จะย้ายไปที่ไหนสักแห่ง เขาดึงความสนใจมาสู่เรื่องนี้แน่นอนสตันเล่าถึงประสบการณ์ของตัวเองนะฮะในสถานการณ์เช่นนี้โดยกล่าวว่าเมื่อหลายปีก่อนเมื่อนักเตะต้องการย้ายออกจากทีมพวกเขาไม่ต้องมีเรื่องไร้สาระทั้งหมดนี้ พวกเขาสามารถคิดเองได้และเก็บมันเป็นความลับ แต่มันก็เป็นการกระทำที่โง่เขลาเลยทีเดียวสำหรับเขาถ้าเขาต้องการย้ายทีมเพื่อ เลี่ยงความสนใจและไม่มีใครรู้เรื่องอะไรเลย แต่มันดูเหมือนว่าเขากำลังจะย้ายไปหรือเขาไม่พอใจสโมสรอย่างมาก นูนเยสไม่พอใจที่ไม่ลงเล่นเป็นตัวจริงในช่วงหลังฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาของเขามักจะไม่ค่อยดีนักและนูนเยสยังยิงประตูไม่ได้นับตั้งแต่เกมที่ชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 3-1 ในช่วงต้นเดือนเมษายน และการลงเล่นเป็นตัวสำรองในวันอาทิตย์ก็เป็นตัวอย่างของเวลา ของเขาที่แอนฟิลด์ว่าเขามีโอกาสทำประตูหลายต่อหลายครั้งแต่กลับพลาดแต่ก็ยังมีส่วนร่วมกับทีมอย่างมากในเกมรุกของลิเวอร์พูล อย่างไรก็ตามนะครับความคิดเห็นที่ว่านูนเยสต้องการย้ายทีมนั้นมันขัดแย้งกับการลงทุนมหาศาลของลิเวอร์พูลที่ซื้อเขามาจากเบนฟิก้าด้วยราคาค่าตัวถึง85ล้านปอนด์เมื่อ2ฤดูกาลที่แล้วนั่นหมายความว่าถ้าหากเขาไม่ย้ายนะครับเขาก็จะได้รับโอกาสมากมายในฤดูกาลหน้า ซึ่งแน่นอนนะครับ ผู้จัดการทีมที่จะเข้ามาแทนที่เจอร์เก้นคล็อปอย่างอาร์เน่สล็อต ในช่วงฤดูกาลหน้านั้นนูนเยสจะได้รับการเริ่มต้นใหม่ภายใต้โค้ชชาวฮอลแลนด์คนนี้ขณะเดียวกันเขาก็ยังมี ศึกโคปาอเมริกากับทีมชาติอุรุกวัยในช่วงซัมเมอร์นี้รออยู่ข้างหน้าด้วยนะฮะ บทสรุปนะก็คือนูนเยสนั้นแสดงท่าทีไม่พอใจหลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลชนะท็อตแนมสเปอร์โดยปรี่เข้า ห้องพักเลยนะฮะไม่ได้ขอบคุณแฟนซัตตันอดีตนักเตะ ของพรีเมียร์ลีกก็ออกมาวิจารณ์พฤติกรรมของนูนเยสนะครับว่าน่าจะมีโอกาสย้ายสูงนะฮะ ส่วนนูนเยสเองก็ไม่ได้เล่นเป็นตัวจริงในช่วงหลังด้วยนะครับและยิงประตูไม่ได้ตั้งแต่เกมที่ชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ นูนเยสอาจจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วก็นูนเยสอาจจะเริ่มการเริ่มต้นใหม่ภายใต้โค้ชชื่ออาร์เนสล็อตนะครับ นี่คือบทสรุปนะฮะ ก็อย่างว่าแหละครับท่านผู้ชม นูนเยสเนี่ยเป็นนักเตะที่มีอารมณ์ร่วมสูงนะครับกับทุกอย่างเลยนะฮะเลือดร้อนอยู่เหมือนกันนะครับ เราปิดท้ายกันที่ฮาร์วีย์ เอลเลียตหน่อยนะฮะคว้าแข้งยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลเกมดับสเปอร์นะครับฟอร์มยอดเยี่ยมเลย ฮาร์วีย์ เอลเลียตที่ทำได้1ประตูกับ1แอสซิสต์นะครับได้รับการโหวตให้คว้ารางวัล Player of the Year ของแมตช์ลิเวอร์พูลในเกมเอาชนะท็อตแนมสเปอร์ 4-2 ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ โดยเอเลียตได้เล่นเป็นตัวจริงในเกมนี้นะฮะและก็ไม่ทำให้ผิดหวังเมื่อเปิดบอลให้โคดี้ กักโปโหม่งอย่างสวยงามก่อนที่ตัวเองนั้นจะมาปั่นโค้งๆหน้ากรอบเขตโทษเป็นประตูที่4ให้กับทีมได้ในค่ำคืนดังกล่าวนะครับแฟนๆก็เทคะแนนโหวตให้ฮาวิเลียตมาเป็นอันดับที่1ตามมาด้วยโมซาลาห์และโคดี้กักโปนะฮะ นี่คือเรื่องราวสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับ ช่วงเช้าของวันที่7พฤษภาคมนะครับชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์นะฮะมี2ช่องทางที่ติดตามกันนะครับ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้แล้วก็ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลวันนี้แอดมินลาไปก่อนสวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ